สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจนะครับจักรินรถปลดป้าย นะครับมีหลายคนนะครับทักมาว่า อ่า เพจผมอยู่ที่ไหนนะครับอยู่จังหวัดอะไรนะครับหมู่บ้านอะไรนะครับ แจ้งให้พี่น้องทราบนะครับว่า เพจผมก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ได้อยู่ในกทมนะครับ อยู่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับอันนี้คือเป็น บริเวณท้องทุ่งนานะครับนี่ นี่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ส่วนมากสีผมจะไปทำที่ อ่า อู่ช่างแนบนะครับผมนะครับ ก็ขับไปประมาณนี้แปดสิบกิโลได้นะครับ นี่ก็หญ้านะครับพวกพวกวัวพวกควายก็ก็จะมา อ่าผูกหรือล่ามกินแถวนี้นะครับผมนะฮะนี่ ช่วง เย็นๆก็จะมีวัยรุ่นมาเตะฟุตบอลกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ฝนไม่ตกนะครับตกวันก่อนนะฮะ สำหรับทางเพจก็อยู่ประมาณนี้ครับตามมีตามเกิดนะครับผม ท่านใดชื่นชอบเกี่ยวกับรถปลดป้ายก็ทักมาได้นะครับผมนะฮะ มีหลายท่านนะครับไปซื้อเจ้าอื่นมาแล้วก็ อ่าอาจจะสวยไม่ตรงปกก็ทักมาปรึกษาผมเยอะแยะอยู่นะครับไม่เป็นไรทักถามได้นะครับ มันจะอันนี้จะเป็นสนามฟุตบอลนะฮะไม่ใช่นาผมนะฮะของเจ้าอื่น นี่เราถ่ายทำให้ให้เห็นนะครับบรรยากาศท้องทุ่งอีสานนะครับการอยู่ นะครับ นะครับพรุ่งนี้ก็จะไปทำคลิปนะครับ ของลูกค้าทางพะเยาทางแพร่นะครับผม จะได้ดูอ่า ได้ดูคลิปพรุ่งนี้นะครับผมลูกค้าทางพะเยานะครับ ผม ก็ ก็ที่นี่เขาจะ ทำ ปลูกหญ้าให้ให้วัวนะครับผมเศรษฐกิจแบบพอเพียง เลี้ยงวัวขายนะครับถ้าเป็นวิธีอีสานนะครับผม หญ้าเขียวนะครับ พอดีมี เอฟ ซี นะครับทักมานะครับให้ผม ชี้แจงรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับผมก็เป็นรถยนต์ TOYOTA ALTIS นะครับผมปี สองพันสิบสี่ นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย นะครับตอนนี้ใช้น้ำมันระบบเดียวนะครับคือเป็นรถบ้านนะครับผมคันนี้เป็นรถบ้านคือเจ้าของเขาใช้ เองนะครับพอดี แกจะเอาเงินไปปิดงวดอีกคันหนึ่งก็เลยขายนะครับช่วงนี้ก็ฝืดๆกันทุกคนนะครับ แต่รถคือองค์ประกอบรถคันนี้ได้เดิมมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกตาไฟพวกกันชนนั้นนี่คือเป็นงานแท้เลย แกไปทำสีมาประมาณ สามหมื่น บาทนะครับ สีนี้นะฮะสภาพนี้เลยนะครับ แกทำมาสี อ่าสามหมื่นบาทนะครับ นี่นะฮะ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมาถามรายละเอียดได้ สามารถให้ผมกลับสีให้ได้นะครับ ผมก็คือลูกค้าเพิ่มเงิน อ่าให้ผมนะครับแค่หมื่นห้าปกติผมขายที่สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาท ลูกค้าสามารถกลับสีได้เลย มัดจำมานะครับ เดี๋ยวผมมาไปทำสีให้ใหม่ นะครับทำแค่หมื่นห้านะครับ สวยกริบเลยนะฮะรับประกันเรื่องสีเลยสวยแน่นอน ถ้าลูกค้าจะไม่ชอบสีนี้นะฮะ คือตัวรถผมขายแค่สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ลูกค้าอยากเปลี่ยนสีอื่นก็ได้นะครับ ให้ผมจะให้ผมเป็นธุระให้ก็ได้นะครับ ผมเปลี่ยนสีให้ก็คือ ผมเพิ่มเพิ่มมาให้ผมหมื่นห้านะครับ อาจจะเพิ่มนิดหนึ่งเพราะว่าผมต้องเติมน้ำมันน้ำมันไปอู่ช่างแนบด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเป็นสีแก้วนะครับ ผมนะฮะเป็นสีชมพูแก้ว นะครับ สีค่อนข้าง ถ้าช่างไม่มีประสบการณ์จริงๆจะทำสีอ่าพวกนี้ออกไม่ได้นะครับ เพราะสีมันจะเป็นมวลแก้วนะครับ เป็นมวลเบานะครับ สีมวลเบานะฮะนี่ประมาณนี้นะครับ นะครับ เวลาเราพ่นไปมันจะไม่ค่อยเกาะนะครับ ผมมันต้องมีเคล็ดลับนะครับ แล้วก็มีมีสูตรการทำนะครับ สีถ้าช่างที่มีประสบการณ์นะครับ เป็นครูบาอาจารย์ก็เขาก็ทำง่ายอยู่นะครับ ในในจุดนั้นนะ ในจุดอ่า ที่อ่าด้านบนนี้เป็น Kevlar นะครับ ผมไม่ใช่สีเป็น Kevlar นะครับ สามารถลอกออกได้นะครับ นี่นะครับ ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถ้า เอฟ ซี หรือลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ไม่ชอบ อ่าสีนี้นะครับ ผมไม่ชอบสีนี้ สามารถกลับสีได้นะครับ เพิ่มตังค์แค่หมื่นห้านะครับ ผม เพิ่มตังค์แค่หมื่นห้านะครับ ผม ถ้าถ้าจะใส่สีนกแก้วหรือหรือเล็กเล็กเกอร์นกแก้ว เพิ่มอีกห้าพันบาทนะครับ ผมเป็นสองหมื่นบาท นะครับ ถามว่าสีหมื่นห้าเงาไหมเงานะครับ ผมเงานะฮะเงา นะครับ แต่แต่ถ้าอยากได้เป็นของนกแก้วเพิ่มอีกห้าพันบาทเป็นสองหมื่นบาทนะครับ แต่สีหมื่นห้าก็ถือว่าในถ้าในระดับผมทำนี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับ สีสวยแน่นอนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลูกค้า เอฟ ซี ทางนครสวรรค์จะอัดคลิปมาให้ชมว่าว่าซื้อรถกับผมไปเป็นยังไงนะครับ ผมเขาซื้อในราคานี้แล้วฮะแล้วเขาเขาก็ไปเพิ่มเติมเอา นะครับ <coughs> คันนี้เป็นกุญแจรีโมทกันขโมยนะครับ ผมนี่ เป็นสีแก้วสีมวลเบานะครับ ผม นะฮะ กระจกไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ ผม รีโมทกันกันกันขโมยนะฮะเปิดปุ๊บทำงานเลย อันนี้คือไม่ผมกอให้เขี่ยให้แล้วนะครับนะฮะไม่เขี่ยให้แล้วนะฮะไม่โกหกลูกค้าแน่นอนเครื่องดีแน่นอนนะฮะ เบาะนี้เป็นเบาะหนังแท้ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ ผม นี่ถ้าหากพี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบื้องต้น ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก เป็นเบอร์เดียวกันกับไลน์เลยนะครับ นะครับย้ำอีกครั้งก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ นี่นะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมาได้นะครับ ผมพี่น้องนะฮะ ก็ทักมาเลยนะครับ สีสวยเลยนะครับ บอดี้คอนโซลอะไรสวยไม่ขาดนะครับผม นี่นะครับประมาณนี้นะฮะเบาะสวยไม่ขาดนะครับ พี่น้องท่านที่ชื่นชอบ มองหารถใช้นะครับ ก็ทักมานะครับผมใช้ดีล้อแม็กก็สวย นะครับแค่ล้อแม็กนี่ก็เกือบสองหมื่นนะครับนี่ นี่นะครับ ท่านใดชื่นชอบ โทรมาได้นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หกไม่ชอบสีนี้สามารถกลับสีได้เพิ่มเงิน หมื่นห้าพัน นะครับผม หมื่นห้าพัน ถ้าต้องการใช้เลกเกอร์ที่เป็นมวลแข็งหรือชนิดแข็ง แล้วก็ทนต่อแดดได้ดีก็เพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะครับผม ถ้าท่านใดไม่ค่อยได้จอดตากตากแดดก็ เลกเกอร์ทั่วไปสองตัวหนึ่งก็ได้นะครับ รถคันนี้ใช้น้ำมันระบบเดียวนะครับผมนะฮะ เดิมเคยผ่านแก๊สมา แต่ไม่ต้องไม่ไม่อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าระบบเครื่องเครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นระบบวาล์วแปรผันนะครับผมเป็น อ่าจะเลี้ยงวาล์วด้วยน้ำมันนะครับผมน้ำมันนะขึ้นมาเลี้ยงวาล์วนะครับผมวาล์วจะไม่ไม่ไม่ยันไม่รั่วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ใช้ดีใช้ทนนะครับอัตราเร่ง อ่าดีมากนะครับผมเป็นเกียร์รุ่นเจ็ด speed นะครับถ้าไม่ชอบเกียร์ออโต้ก็เราสามารถผลักผลักเป็นเกียร์ธรรมดาก็ได้นะครับผม นี่นะครับพี่น้องท่านใดชื่นชอบเบอร์โทรศัพท์นะครับย้ำศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับผมอยู่บ้านแต้นะครับผมตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับพี่น้องท่านใดสนใจเลขสวยๆเลยนะครับผมมีกล้องหน้ากล้องหลังให้ด้วยติดมากับรถนะครับ ลูกเล่นสำหรับรุ่นนี้เยอะนะครับผมเยอะมากนะฮะ พอดีเขาใส่ลูกยางนะครับเวลาเปิดจะมีนิดนึงนะครับนี่ นะครับสำหรับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับไม่ต้องการอ่า ขี่เกียร์ออโต้เราก็ผลักมาเป็นตัว เอ็ม เลยนะฮะผลักมาสุดเลยมาอยู่ตำแหน่งนี้มันก็จะเป็นขึ้น เป็นเกียร์ธรรมดาสามารถขับได้เลยนะครับ เราก็จะขี่หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์เจ็ดนะฮะก็ผลักมาจนสุดนะครับผม รู้สึกว่าจะมีวิ่งทั้งหมดเจ็ดเกียร์มั้งตัวนี้นะครับผมผมตามที่ผมดูนะฮะนี่คือกล้องหน้ากล้องหลังนะครับแถมให้นะครับสวยนะฮะ body คอนโซล พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับ นี่นะครับ ผมฟังก์ชันนะครับสวยๆนะฮะราคานี้ดีกว่าไปเป็นหนี้เป็นสินนะครับผม ซื้อให้แฟนขับนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศเลยนะครับที่ทักทายเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอ ยุติการ ถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับพี่น้องท่านใดชื่นชอบ นะครับ ก็ทักมาหาผมได้นะครับ ดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เส้นนี้นะครับ ไปจะไป ตามกับเส้นลาดยางเส้นระหว่างอำเภอรัตนบุรี ไปศรีสะเกษนะครับเส้นนี้นะฮะเวลามาก็เข้าเส้นนี้ก็ได้แต่ส่วนมากที่คนมาเขาจะมาเส้นนี้กันมาบ้านแต้อันนี้คือบ้านแต้นะครับผมบ้านแต้วิ่งมานี่นะครับนี่ วิ่งมานี่ผ่านหน้าผ่านหน้าเต็นท์ไปเลย เป็นหน้าอู่นะครับผม สำหรับสำหรับคันนี้ก็เป็นของลูกค้าทางจังหวัดกระบี่นะฮะจะไปส่งวันที่สิบแปดนะครับคันนี้นะฮะ ถ้าท่านใดชื่นชอบรุ่นนี้ต้องสั่งจองเพราะว่ารุ่นนี้ผมไม่ได้ซื้อเข้าแล้วนะฮะ นะครับส่วนมากจะเล่นกันรุ่นนี้เลย นะครับเรามีสองคันนะฮะสำหรับรุ่นนี้อีกคันหนึ่ง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกำลังทำสีอยู่ นะครับว่าคันนั้นจะแปลงโฉมให้ด้วยนะครับผม อ่ะพี่น้องท่านใดชื่นชอบคันนี้ก็ทักมานะครับผม ในสภาพนี้ผมขาย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพี่น้องจะให้ผมเปลี่ยนกับสีลูกอ่าพี่น้องสามารถ เพิ่มค่าอ่าเงินทำสีเองได้นะครับแค่หมื่นห้านะครับผม แล้วก็เติมน้ำมันให้ผมผมจะเอารถไปทำสีให้เลยนะครับจากนี้ไปแปดสิบกิโลนะครับผม ในการทำสีก็ไม่นานนะครับถ้ารถสภาพนี้นะฮะ รถสภาพสวยๆแบบนี้ทำแป๊บเดียวนะครับผมเพราะว่าสีมันง่ายคือเราไม่ได้โป๊นะครับเพราะว่าสีเราขัดให้สีเดิมมันตายแล้วก็ลงสีใหม่ได้เลยนะครับ อ่ะ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ไลน์เลยนะครับ add ไลน์มาได้นะครับผมนะฮะขอบคุณทุกการติดตามนะ สวัสดีทุกท่านนะครับผมอันนี้ก็คืออยู่กับรถนะครับเดี๋ยวจะว่าคนขายไม่มีตัวตนนะฮะนี่ ทักมาได้นะครับหากสีนี้ไม่ไม่ถูกใจสามารถเปลี่ยนสีได้เพิ่มละเพิ่มเงินไปแค่หมื่นห้านะครับผมนะฮะ รถมาแน่นอนเราทดลองวิ่งมาแล้วนะครับห้าร้อยกว่ากิโลจากกรุงเทพมากรุงเทพมหานครมานะครับที่อีสาน ทดลองมาแล้วพี่น้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับว่ารถราคานี้จะไปเหนือไปใต้ไม่ได้นะครับรับประกันเลยนะครับ ให้พี่น้องหาเงินเติมไว้เยอะๆนะครับผม สวยแน่นอนสวยมากหล่อมากเลยนะพวกเหล็กตัวถังอะไรนี้สวยมากนะครับสำหรับคันนี้ไม่มีผุเลย ยอมรับว่าอ่าสวยมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ สวยสะอาดมากนะครับคันนี้เจ้าของเขารักษาดูแลดีมากผมไม่รู้ว่าใครจะได้นะครับผมเพราะว่าผมก็อยากให้พี่น้องได้ไปใช้เหมือนกันเพราะว่ารถค่อนข้างจะแบบสุดยอดเหมือนกันนะคันนี้นะครับ นี่นะฮะเราคัดมาแต่รถเกรดดีๆมาให้เลยนะครับ อ่ะหากพี่น้องท่านใดชื่นชอบ อย่าลืมนะครับดูคลิปจบก็ทักมาได้นะครับ ทักมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับผม ดูคลิปแล้ว นะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ